ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาประภาส ปภาโสครับ ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ทางด้านกัลยาณมิตรสตีฟ พินนี่ครับ เป็นผู้แทนกล่าวเปิดงาน จากนั้นพระมหาวิโรจน์ ญาณวิโรจโน เปรียญธรรมเก้าประโยค นาคหลวง ได้นำนั่งสมาธิและแผ่เมตตาในภาคภาษาอังกฤษ ก่อนที่ผู้มีบุญจะได้ร่วมประกอบพิธีจุดประทีป โดยประธานเอกคือครอบครัวลีพัฒนพันธ์ และประธานรองประกอบด้วย ครอบครัวอภัยราช ครอบครัวกิจนิกร กัลยาณมิตรสตีฟ กัลยาณมิตรปาริฉัตร พินนี่ กัลยาณมิตรเม็ดมณีทวีชัย และกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง จากนั้นสาธุชนทุกท่านนะครับ ร่วมกันจุดประทีปแก้วครับ ร่วมกันจุดโคมลานกว่า ห้าพัน ดวง แปรอักษรถวายเป็นพุทธบูชา โดยในวันนั้นนะครับ มีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นมาร่วมงานจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ท่าน โดยทุกท่านนะครับต่างตั้งใจมาจุดประทีป ซึ่งแสดงออกถึงสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจ และแผ่ขยายนะครับประทีปแห่งธรรมทั้งภายนอกและภายในสู่คนรอบข้าง นอกจากจะได้รับความอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะครับ ทุกท่านยังได้รับ ประทานอาหารซึ่งเป็นการอิ่มอร่อยทางกายครับด้วยรสชาติของอาหารไทยที่คณะท่านเจ้าภาพตั้งใจนำมาร่วมถวาย แล้วก็มาออกร้านนะครับ อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ